สวัสดีค่ะ มาเก็บฝรั่งนะคะ ฝรั่งไส้แดงค่ะ ฝรั่งที่พี่เอช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ส่งกิ่งพันธุ์มาให้นะคะ อันนี้เป็นการเก็บชุดที่2แล้วนะคะ ฝรั่งค่ะ นี่ รอบนี้ได้2ลูกนะคะ นี่ กำลังทยอยติดดอกเพิ่มค่ะ มะเดื่อ ฟูหมักนิดนึงค่ะ เอาไปใส่ต้มมาม่า ต้นนี้สูงมากเลยนะคะ น่าจะเริ่มจะติดดอกแล้วค่ะ ฟูหมัก ถั่วพลู ติดฝักเยอะเลย ติดดอกเยอะเลยค่ะ นี่ เยอะแยะเลย ปลูกเอาไว้ในห่วงรถค่ะ พื้นที่น้อยก็สามารถปลูกผักทานได้นะคะ นี่ โสมไทย อร่อยมาก เอาไปใส่ต้มมาม่าด้วย ปักชำก็ง่ายง่าย วันนี้อากาศหนาวหนาวอยากกินอะไรร้อนร้อน กินอาหารหรู ต้มมาม่าใส่ผักปลอดสารค่ะ แล้วก็ไปเก็บไข่ไก่บ้าน ได้แล้วค่ะ ได้ฝรั่งไส้แดงแล้วก็ อะไรนะโสมไทยแล้วก็ผัก ฟูหมักค่ะ หรือว่าผักขมเบตงนะคะ เอาไปใส่ต้มมาม่าค่ะ